เวลารู้สึกทุกข์สุข ขึ้นมาบางทีงงว่าควรทำอย่างไรต่อไป ก็มันก็มีทุกข์มีสุขอยู่ตลอดเวลาทุกข์สุขก็เป็น เวทนาเป็นสิ่งที่ เราต้อง รู้เท่าทัน นี่สิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลจำเป็นไม่จำเป็นอย่างไร พอเรามีสติรู้เท่าทัน ความคิดว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ก็จะเกิดขึ้นในเวลานั้น ขาดสติ สิ่งใดที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราก็พยายาม หนีจากและพยายามทำลายสิ่งที่ทำให้เราเป็นสุขเราก็พยายาม เอาไว้ให้นานๆเอาไว้ให้มากที่สุด แต่พอเราเพราะอะไรเพราะว่าในขณะนั้นเรารู้สึกว่าเราคือทุกข์ เราคือสุข แต่เมื่อเราว่ารู้ว่าทุกข์กับสุขก็เป็นแค่อาการก็เป็นเป็นเรื่องของเวทนา เราก็รู้ว่านี่คือทุกข์ ทุกข์นี้เพราะอะไร โอ้ที่จริงเรื่องนี้ มันมีประโยชน์มาก เรากำลังทำงาน กำลังเรียนหนังสือเกิดเบื่อเบื่อก็เป็นทุกข์ ก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะเป็นทุกข์แล้วควรจะเลิกไหม บอกว่าแม้ทุกข์ก็จริงแต่ว่า เป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่ต้องทำ แล้วก็ ความรู้สึกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย แล้วก็ทนทุกข์แล้วก็ทำต่อไป อย่างที่เรา เราก็เกิดทุกข์ ขึ้นมาทุกข์เพราะอะไร โอ้ทุกข์เพราะ คิดผิดทุกข์เพราะทำอะไรไม่ควรทำ เราก็เลิกซะดีกว่า เพราะฉะนั้นจะทำยังไงต่อ มันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาผู้ที่รู้เท่าทันเวทนารู้เท่าทันสังขาร ก็เป็นผู้ที่มีทางเลือก เยอะถือว่าขาดสตินี่ทางเลือกน้อยมีสติทางเลือกก็มาก ก็หวังว่าจะจะ ชัดขึ้น เรื่องนี้ มีมีคำถาม ภาษาอังกฤษแปลว่า ใน ระหว่างกิเลสต่างๆรู้สึกว่าความโลภ มัน เกิด เกิดบ่อยๆเกิดอย่าง ไม่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับ คลื่นทะเลกระทบฝั่ง ขอ คำแนะนำในการเห็นโทษของความโลภ ที่จริงก็ได้ได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้มาหลายข้อแล้วก็ ทบทวน หรือสรุป ความ <coughs> ความโลภ มันก็เกิด จากความรู้สึกว่าเราขาดอะไรสักอย่างใช่ไหม <coughs> มีความหวังว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นแล้วความรู้สึกว่าขาดมันก็จะหายไป <coughs> ดังนั้นก็มีการแสวงหามีการ มีการพยายาม หาประสบการณ์ หาความสุขหาอะไรสักอย่าง เพื่อจะเติมให้เต็มเพื่อจะรู้สึกว่าสมบูรณ์ไม่ขาดอะไร อีกแล้ว แต่มันเหมือนกับ ถังมันรั่ว แล้วก็หาน้ำ น้ำนั้นน้ำนี้ใส่ น้ำเปล่ามั่ง น้ำเมามั่งน้ำอะไรต่ออะไรมั่ง เทลงไปมันยังไงไง ถังมันก็เต็มไม่ได้เพราะมันรั่ว นั้น จะแก้ปัญหาจริงๆเราก็ต้องหยุดเราไปซ่อม ถังนี่ดีกว่า มีความ ความอยากคือความไม่สงบ อันนี้ถ้าเราอยากอะไรสักอย่างเกิดจากความรู้สึกขาดอะไรสักอย่างในขณะที่เราอยาก จิตใจเราไม่มีความสุข ดังนั้นถ้าเรา เราเข้าใจว่าความ ความสุขอยู่ที่ อยู่ที่การสนองความอยาก หนึ่งโทษก็คือ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะถังจิตมันตัวจิตใจมันรั่ว และถ้าไม่ซ่อมที่ จิตใจ เราจะไม่ได้ ในระหว่างที่เราแสวงหาสิ่งที่อยาก จิตใจก็ไม่มีความสุขเหมือนกับว่าหวังความสุขในอนาคตหลังจากที่เราได้สิ่งที่อยากได้ ระหว่างการแสวงหา ด้วยความไม่สงบนั้น ก็มี มันจะมีความคิดที่จะหาทางลัดเพราะไม่มีใครชอบความทุกข์ในการแสวงหา อยากจะให้ได้ให้เร็วที่สุด เพราะนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่อาชญากรรม และความรุนแรงและความทุจริตต่างๆ เพราะนั้นความการเบียดเบียนกันความไม่ยุติธรรมกันในโลกนี้ ส่วนส่วนมากส่วนใหญ่เกิดจากความโลภอยากได้ ทำยังไงเราจึงจะได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ ทีนี้ก็มีกฎกฎหนึ่ง ภาษาอังกฤษ สำนวนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the law of diminishing returns แต่นี้เป็นเป็นกฎที่ว่า สมมติว่า วันนี้ เอาเอาสมมติว่าเราคิดเป็นเป็นยาเสพติดเพื่อง่ายๆว่า วันนี้ทานหนึ่งเม็ด มีความสุขทั้งวัน แต่ว่าทานทานไปทานมาไม่อยู่แล้ว หนึ่งเม็ดไม่อยู่แล้วต้องเพิ่มเป็นสองเม็ด จะต้องเพิ่มให้สองเม็ดเพื่อจะได้ความสุขที่เคยได้จากหนึ่งเม็ด อยู่ไปอยู่มาสองเม็ดก็ไม่อยู่แล้วต้องสามเม็ด สามเม็ดเพื่อจะได้เท่าเดิมนั่นแหละ คือ เราต้องกระตุ้นก็ต้องมีสิ่งกระตุ้นต้องมีสิ่งเสพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพียงเพื่อจะได้ความสุขเท่าเดิม อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของของผู้ที่ แสวงหาความสุขจากการเสพสิ่งต่างๆ ซึ่งถ้าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเสพเสพนั้นแพง มันก็เดี๋ยวก็เป็นปัญหาเดี๋ยวเป็นหนี้เป็นสินหรือว่า ดีก็ต้อง ผิดกฎหมายจึงจะ หาเงินทัน อย่างนี้ก็มี การที่เราฝากความหวังไว้กับ สิ่งเหล่านี้อยากได้อยากมีอยากเป็นแล้ว จิตใจก็คับแคบจิตใจก็ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะหยาบ และจิตใจ จะ พ้นทุกข์ได้ ต้องเป็นผู้ที่ รู้จักปล่อยวาง ถ้าเราเพลิดเพลินยินดี ในความสุขระดับ หยาบระดับ เนื้อหนังนะ การที่เราจะก้าวไปสู่ความสุข ระดับ ที่ว่า นิรมิสสุขมันยากคือความสุขที่เกิดจากการเสพที่เรียกว่าอามิสสุขเป็นเรื่องอามิส แต่ถ้าเราหมกมุ่น เฉพาะในเรื่องความสุข ระดับอามิสสุข ไม่มีกำลังไม่มีฉันทะ ไม่กล้า แสวงหาความสุขระดับนิรามิส กลัวว่าชีวิตเราจะไม่มีอะไร ชีวิตจะจืดชืดจะว่างเปล่า จะนั้นผู้ที่ติดอยู่ในกามเนี่ยก็จะกลัว กลัวการที่ปล่อยวางเรื่องกามเพราะว่าชีวิตเขาคือกามและไม่มีกามแต่ว่าคนที่ ดูตนตนคนเจ็บไข้ได้ป่วยฮะ คนที่ว่าติดในกามติดในความสุขต่างๆเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นมะเร็งและเป็นอะไรเนี่ยโกรธโกรธมากสู้ไม่ยอม อา อาละวาด มี ไม่ยอมรับต้องรักษาทุกอย่างต้องนั่นต้องนี่ทุกอย่าง แต่พอ พอมาถึง ขั้นหนึ่ง ถึงสำนึกว่าคงไม่หาย จากนั้นเนี่ยอยากตายให้เร็วที่สุด ใช่ไหม ช่วงแรกนี่ต้องสู้ทุกอย่างเพราะยังมีความหวังว่า จะได้มีความสุข ต่อไปเพราะเห็นว่าความสุขที่ตัวเองยึดติดก็คงไม่มีหวังแล้วก็อยากจะหายไปเลยอยากจะตายเร็วๆไม่อยากจะทรมานไม่อยากจะอะไร แต่นี่ก็ความความอ่อนแอของ ของผู้ที่ ไม่รู้เท่าทันและก็ไม่ปล่อยเรื่องความโลภ นี่ก็ อย่า